เหตุผลที่หลาย ๆ คนเลือกใช้รถ ATIV มันอยู่กับรถ
ครับ
ATIV 1.2 รุ่นนี้เป็นเกรดรุ่น Smart นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 594,000 บาท ซึ่งคันนี้เป็นสีแดงไม่ได้เพิ่มเงิน แต่ถ้าสีที่เพิ่มเงินจะเป็นสีส้มกับสีขาวมุกที่จะต้องเพิ่มเงิน ชุดแต่งรอบคัน ซึ่งก็จะมีสเกิร์ตหน้านะครับ สเกิร์ตหน้า แล้วก็สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้าง สเกิร์ตด้านข้างซึ่งรับกับตัวเตี้ยจนเกินไปนะ
ไม่ได้รถ
ก็กำลังดี แล้วก็ ในชุดแต่งชุดนี้นะครับ เป็นสเกิร์ตท่อคู่ เป็นสเกิร์ตท่อคู่แบบนี้เลย เท่ๆ เป็นท่อรองนะ ท่อจริงจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยังมีสปอยเลอร์แนบมาให้ด้วย เป็นสปอยเลอร์สีดำแนบกับตัวรถ นะครับทำให้รถเนี่ยดูมีเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับสำหรับเกรดรุ่น
อ่ะ
Smart เนี่ย กุญแจก็เป็นรีโมทเหมือนกันทุกรุ่นเลย นะครับ แล้วก็ภายในก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction เบรกมือ เบรกมือยังเป็นเบรกอยู่นะครับ
แมนนวล
ยังไม่เป็นเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยจะเริ่มที่รุ่นพรีเมียมขึ้นไปนะครับ หน้าจอเป็นจอสัมผัสจอ LED รุ่นนี้จะมีกล้องติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ มีกล้องติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้ว เป็นกล้องบันทึกหน้ารถ
นะครับ
เราอยากจะเพิ่มกล้องบันทึกหลังสามารถเพิ่มได้ แล้วก็ รุ่นนี้จะมีกล้องมองถอยหลังมาให้แล้ว นะครับ ตัวนี้ จะเป็นกล้องมองถอยหลังนะครับ ในเกรดรุ่น Smart จะมีกล้องมองถอยหลังมาให้อย่างนี้เลย ครับ เสาอากาศจะเป็นแบบที่ฉลาม นะครับ ส่วนภายในเดี๋ยวมาดูเบาะเนี่ยในเกรดรุ่น Smart เบาะจะเป็นเบาะหนังผสมผ้า เดินด้วยด้ายสีเงินนะครับข้างหลังมีที่ชาร์จให้ เป็นที่ชาร์จ USB ให้นะครับ เกรดรุ่น Smart ถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับเกรดรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจรถ ATIV นะครับ สามารถติดต่อกันได้ที่ Toyota.paragon สาขาตลาดไทแล้วเจอกันนะครับ